กราบสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Identity V กับตัวละครที่มีชื่อว่ากาลาเทียเนาะวันนี้เราไม่ได้มาเล่นกาลาเทียเฉยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีก็ขอ Happy New Year ทุกคนไปเลยนะครับ เนาะ Happy New Year ล่วงหน้าไปเลยนะ เอ้ยล่วงหน้าวะ Happy New Year ย้อนหลังเลยเนาะ เออใช่ วันนี้เรามารีวิวเครื่องประดับที่มีชื่อว่า เช็คเมทมรณะนะครับ เนาะ เช็คเมทมรณะเป็น เครื่องประดับสีทองของ ซีซั่นนี้นะครับเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์พิเศษของมันเนี่ย เมื่อเราไปใส่คู่กับ skin ทองประจำตัวของมันเช็คเมทหรือ skin ลูกค้านั่นเองนะฮะเราจะ เวลาเครื่องประดับเราตั้งเนี่ยมันจะไปตั้งอยู่บนกระดานหมากรุกนะฮะแต่ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ย มันจะติดอยู่ข้างๆนะครับเนาะ ส่วน perk ของน้องขาเป๋เนาะ อีเจขาเป๋ของเราก็จะเป็นประมาณ นี้เนาะ เห็นไหม จะเป็น perk แบบเอาหมายหัวไปเนาะ cooldown ไว้ขั้นหนึ่งแล้วก็ cooldown แบบนี้ขั้นหนึ่งเนาะ ผมถอดออกเป็นอันนี้ก็ได้นะฮะในกรณีที่เราเจอ Princess เนาะ ละไปกันเลยครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ไล่ได้ค่อนข้างดีเลยนะถ้าเกิดคนที่เล่นเก่งชำนาญมากๆรูปปั้นเนี่ยใช้ได้ดีมากเลยนะฮะ รูปปั้นของกาลาเทียเนี่ยเป็นเข็มเอ้ยเป็นมีดสองด้านนะครับถ้าเกิดใช้ดีๆเนี่ยมันจะ ผลักเซอร์ให้เข้ามาหาตัวเราและทำความเสียหายแต่ ถ้าเราวางพลาดมันจะผลักเซอร์ออกไปจากเราเนาะ เนี่ยเอฟเฟกต์เบื้องต้นเนาะ ถ้าผมเล่นได้แย่ลงแสดงว่ามันกระตุกเนาะเพราะว่าค่อนข้างกระตุกเลยแหละตัวเนี้ย
นอนพักที่ห้องแล้วโรงพยาบาลโทรมาแจ้งบอกว่าคุณติดเชื้อโควิด -19 นะ ทีนี้ โรงพยาบาลก็ส่งรถมารับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแหลมฉบัง ก็มีการขอโทษแบบนี้ค่ะคือเขาไม่รู้จริงๆว่าเขาไปติดมาจากที่ไหน แล้วพอเขากล้าเปิดเผยหน้าแบบนี้ไลฟ์ผ่านทาง
โอ้ ตกเว้ย
Facebook คนแชร์กันเยอะไงคนก็บอกว่าโอ้โหนี่ถือว่าคุณกล้าออกมาเปิดเผยกล้าออกมาบอกความจริงนี่ดีมากเลยนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาหายเร็วๆแล้วล่าสุดเนี่ยนะคะ
กาลาเทียเนี่ยมันถูก nerf ไปแล้วเนาะรอบหนึ่งดังนั้นก็เลยแบบ
คุณพิธาลิ้มก็ไลฟ์อีกครั้งหนึ่ง ก็แจ้งอาการบอกว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนคนปกติทั่วไปเลยแค่รู้สึกเหมือนจะเป็นไข้แต่ไม่มีไข้จมูกเนี่ยยังไม่ได้รับกลิ่นลิ้นไม่รับรสเหมือนเดิมแล้วก็ขอโทษบอกว่าอย่ากล่าวโทษคนที่ติดเชื้อเลยมันไม่มีใครอยากเป็นหรอกอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยป้องกันตัวเพื่อลดการแพร่เชื้อดีกว่า
อาจจะไม่โหดเท่าไหร่เนาะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะเรื่องของการป้องกันตัวแต่หลายคนรอคอยเหมือนกันนะเรื่องวัคซีนเพราะว่า แรกเนี่ยทางเสี่ยหมูคุณอนุทินบอกว่าวัคซีนเนี่ยจะมาคือประมาณมิถุนาแต่ล่าสุดคือข่าวดีออกมาว่าวัคซีนเนี่ยจะมาเร็วขึ้นจะมาประมาณช่วงเนี่ยค่ะต้นปี
ที่เงียบๆนี่คือใช้สมาธิอยู่นะ
มีนาเนี่ย
เพราะว่ามันต้องใช้ค่อนข้างจะใช้สมาธิ
ที่คุณหมอยงออกมากระตุ้นรัฐบาลด้วยนะครับให้ต้องการให้วัคซีนมาเร็วๆ 9:45 พักกันสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับแล้วช่วงหน้า ท่านนายกเทศมนตรีเมืองท่าข้าม ท่านมาพูดใส่ไม้แบบนี้ยืนข้างประชาชนโจมตีตำรวจบอกว่า อย่าดีแต่เขียนใบสั่ง ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกให้ประชาชนบ้างสักครู่กลับมาติดตามครับ
เขาวาร์ปตามเลยฮะเพราะเราเอา perk สู้ยิบตามมานะ
เมื่อแล้วมันน่าจะแตกใช่ไหม
ตีไปก่อนเลยฮะจังหวะนี้ เสียเวลาฮะ
นั่งทำอย่างอื่นดีกว่า ของกินก็เหมือนกันเลย
ใกล้เชื้อต้องไลฟ์บอย
โรคกระเพาะอาหารท้องอืดจุกเสียดแน่น
แอนตาซินเยล
แสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อน
แอนตาซินเยล
แอนตาซินเยลยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร แอนตาซินเยล
เอาจริงผมเล่นไม่ใช่เป็นนี่เนาะ ตัวนี้เนาะ กระตุกมากด้วยนะฮะเอาจริงผมควรจะปิดเอฟเฟกต์ทิ้งแต่ว่า เพื่อให้มันได้แบบเห็นอะไรที่แบบหลากหลายเนาะ
และ Snow Effect ใหม่ BK It's your best
สวัสดีปีใหม่ค่ะขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลให้คุณผู้ชมมีความสุขประสบความสำเร็จและสมปรารถนาตามที่ต้องการนะคะ
ความสุขหนึ่งอย่างที่อยากให้มีคือสุขภาพดีครับเมื่อมีสุขภาพดีแล้วเราก็สามารถต่อสู้กับชีวิตแล้วหาความสุขอย่างอื่นให้กับตัวเองต่อไป
ขอให้คุณผู้ชมมีสุขภาพดีสุขีสุขโขสุขขังและสุขอนามัยดีด้วยนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคุณผู้ชมทุกคนด้วยสวัสดีปีใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
กาลาเทียเราต้องโซ่แล้วนะจังหวะนี้ เพราะว่าเรา จับใครไม่ได้เลยเนาะกระตุกนะฮะ
เบลซิฟอร์ดลดกรดบรรเทาอาการปวดท้องเนื่องจากมีกรดมากในกระเพาะอาหารอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
9:48 นะครับถ้ารู้ว่าเพื่อนขี้หึงอย่าไปหยอกแต่อันนี้ผมไม่รู้ว่าหยอกหรือเอาจริงคือไปบอกกับเพื่อนบอกว่า ชอบเมียเองนะ
โอ้
สิครับแล้วหึงไม่ธรรมดาหึงปั๊บพาไปทะเลาะกับเมีย ทะเลาะกับเมียเนี่ยนะครับทำร้ายเมียถึงขั้นเสียชีวิต เมียตายแล้วนะเมียตายแล้วไอ้คนที่พูดเมื่อกี้ว่าชอบเมียเองนะเนี่ยเอากรรไกรไปแทงคอเขาครับนะฮะอาการบาดเจ็บสาหัสนะครับอ่ะไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้ครับ แม่ของนางสาวหยาดอรุณร้องไห้ปริ่มว่าจะขาดใจนะครับหลังรู้ว่าลูกสาวถูกผัวฆ่าเสียชีวิตครับญาติๆและหลานชายต้องเข้ามาอุ้มประคองแล้วก็ช่วยกันปลอบใจโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์เจ้าหน้าที่เข้าเก็บศพนางสาวหยาดอรุณมาศสวิงอายุ 42 ปีนะครับซึ่งเสียชีวิตอยู่ใต้เตียงนอนในห้องนอนนั่นแหละแล้วมีผ้าห่มสีขาวคลุมเอาไว้สภาพศพที่ลำคอเนี่ยมีรอยเขียวช้ำหัวแตกจากการถูกกระแทกแล้วก็ที่บริเวณห้องโถงนะครับพบหยดสีเขียวกับสีชมพู
มันค่อนข้างกระตุกนะฮะผมเลยเล่นไม่ค่อยได้เนาะ
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานครับ
อัดคลิปบวกกับ
แล้วก็ร่วมกันชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตเบื้องต้นก่อนท่ามกลางญาติพี่น้องของผู้ตาย
เล่น เครื่องประดับทองมันก็เลยกระตุกเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูแบบละเอียดเลยนะแบบ
ตำรวจแล้วก็ชาวบ้าน จำนวนมากเลยที่มายืนสังเกตการณ์อยู่เต็มหน้าบ้านแบบนี้ครับ
เครื่องประดับเป็นไงเดี๋ยวเราพาไปดู
นี่นะฮะอยู่หน้าบ้านเต็มเลยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับในบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งอยู่ห่าง ไปไม่มากนักนะครับที่บ้านเลขที่
3 2 1 วับ
122 ไม่รู้เรื่องครับคุณผู้ชม
เอาละครับเนาะก็มาแล้วเนาะ
เจ้าหน้าที่จึงคุมตัวไปที่โรงพักก่อนเดี๋ยวส่างเมาแล้วค่อยสอบปากคำกัน
เดี๋ยวเราจะพามาดูว่า
จากการสอบถามนางเกสรสอนหนูน้อยแม่ของนายอุดรบอกว่าอุดรน่ะเหรอ
skin ความสามารถของตัว ความสามารถว่ะ
เสพยามานานแล้วคุณนักข่าวยาบ้าเนี่ยหลังๆเริ่มหลอน
เอฟเฟกต์มันเป็นยังไงเนาะ นี่ขอปิดไปก่อนเนาะ
นะครับ
ว่าด้วยเรื่องของตัวละครตัวนี้เนาะมันจะเมื่อเราเริ่มเกมมาเราจะมี
แล้วก็ชอบหาเรื่องตบตีเมีย ก็คือนางสาวหยาดอรุณนี่แหละเป็นประจำ
รูปปั้นเนาะ
จนเมียทนไม่ไหวขอหย่าแล้ว
รูปปั้นแบบแนวตรงกับรูปปั้นแบบแนว
นะครับ แยกทางกันมาประมาณ 6 เดือนแล้ว
แหละ
แต่นายอุดรเนี่ยยังตามหึงไม่เลิกครับแล้วก็มักจะระแวง
รูปปั้นซ้ายขวากับรูปปั้นแนว หน้าหลังอะ
ระแวงว่าอย่างไรใช่ไหม
เมื่อรูปปั้นชนกันครบ3 ครั้งเนี่ย
อดีตเมียเนี่ยจะไปมีคนอื่นอยู่ตลอดเวลา
มันจะทำให้รูปปั้นแตกสลายไปโดยอัตโนมัติเนาะและรูปปั้นเมื่อผลักเซอร์ไป
ทำให้เขาเนี่ยหึงเขา ที่พูดว่าแอบชอบกับเมีย
โดนสิ่งกีดขวางมันจะทำให้เซอร์เนี่ย
อดีตเมียนะ ฮะจึงก่อเหตุทำร้ายเขาจนเสียชีวิตครับ
ได้รับบาดเจ็บ1 ขั้นเนาะ
หลังก่อเหตุครับนายอุดรพยายามจะผูกคอตายเหมือนกันนะคุณผู้ชม
เนี่ยแบบนี้เนาะ ปึก
จะหนีความผิดแต่แม่มาห้ามไว้เรียกลุงมาช่วย
ปึก เนาะ และรูปปั้นเนี่ยมันจะไม่
แล้วก็หามนายทองสุขไปส่งโรงพยาบาลแต่กลายเป็นว่า
ส่งผลกระทบติดกันเนาะ
นายอุดร กลับโมโหหนักขึ้นครับ
อันนี้เป็นแบบนี้นะฮะเอาล่ะ
เข้าไปทุบนายทองสุขซ้ำนะเขาเจ็บอยู่ไปซ้ำก็อีก
แล้วก็
แม่ทั้งฉุดทั้งกระชากลากออกจากห้อง
รูปปั้น1 รูปเนี่ยมีระยะเวลา cooldown 15 วินาทีเนาะ
ต้องเรียกชาวบ้านให้มาช่วยแล้วก็เรียกให้ตำรวจมาจับแม่เล่าวินาทีนี้ด้วยคุณผู้ชม ตอนที่ตำรวจเนี่ยมาลากตัวนายอุดรออกไปนะครับนายอุดรมาก้มกราบเท้าแม่ครับแล้วบอกว่าชาติหน้าขอให้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีกนะ
รูปปั้น1 รูปเนี่ย cooldown 15 วินาทีเนาะ ต้อง โดย รูปปั้นที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์และได้ใช้มากที่สุดก็จะเป็นรูปปั้นแนว
แต่แม่ท่านก็ยังใจแข็งนะ คือตอบเราว่าได้
ตรงหน้าหลังนั่นแหละครับเนาะ
แต่
เนี่ยเพราะว่ามันใช้ประโยชน์ได้มากง่ายกว่าเนาะส่วนซ้ายขวาเนี่ยจะใช้เป็นกรณีแบบ
ต้องทำตัวให้ดีกว่านี้นะ โอ้นะครับ ขณะที่ผลการสอบปากคำในอุดรเบื้องต้นนะครับรับสารภาพว่าโมโหครั้งหนึ่งก็โกรธเพราะว่าหึงหวง
เราเจอแบบที่แบบนี้ฮะแล้วก็ลากไปเนาะ ถ้าเป็นแนวตรงเราสามารถใช้บีบแบบนี้ได้นะบีบตรงแผ่นไม้เนาะ
แล้วก็รักเมียมาก อดีตเมียเนี่ยนะฮะไม่อยากให้ไปมีคนอื่น
เนี่ยบีบตรงแผ่นไม้แบบนี้ปึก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 หรือตรงหน้าต่างแบบนี้พอข้ามไปก็โดนปึ้งหนึ่งทีเนาะ
โดยก่อนเกิดเหตุได้ทะเลาะกับนางสาวหยาดอรุณแล้วก็พลั้งมือบีบคอจนเสียชีวิต
กระเทียมเป็นตัวที่ตีไม่ได้ไกลมากเนาะ
หลังจากนั้นก็ไปบ้านแม่นะครับไปนั่งดื่มเหล้าต่อกับญาตินะครับโดยนายทองสุขซึ่งเป็นเพื่อนสนิทที่มานั่งดื่มด้วยกันเนี่ยดื่มไปดื่มมาก็มีปากเสียงกัน
เป็นตัวที่เวลาชาร์จตีจะเป็นแบบแนวตรงเนาะ ส่วน
แล้วทองสุขผมไม่รู้ว่าหลุดปากหรือหยอกหรือพูดจริงเคยบอกอย่างที่เล่าไปตอนต้น
การตีระยะ ไกลของมันเนี่ยแบบชาร์จตีเนี่ยมันเป็นแบบแนวตรงซะส่วนใหญ่เนาะ
แค่ชอบเมียเองนะ เอาหึงก็หวงสิครับแล้วก็ต่อยกันนะครับ
ไม่ได้ไกลมากนะฮะ
จนคว้ากรรไกรเนี่ยมาแทงคอนายทองสุขนะครับแล้วใช้ค้อนทุบหลังหวังจะให้ตาย
ส่วน เมื่อเราเกตปลดล็อกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ฮะเราจะมี
หลังจากนั้นก็ไปผูกคอตายจะหนีความผิด
คล้ายๆกับ ที่แกะสลักเราสามารถโยนไปจุดไหนก็ได้ซึ่ง
นะฮะแต่แม่มาห้ามไว้เนี่ยแหละ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและได้ส่งตัวให้พนักงานสอบสวน
เราก็จะ พอเราโยนไปก็จะสร้าง สุสานอักขระหรือ
ดำเนินคดีต่อไปครับ
สร้างเป็นตำแหน่งอะแต่ว่าเราไม่เรายังสามารถขยับตัวเองได้นะฮะเดี๋ยวแตะเพื่อยกเลิกก่อนเนาะ
ช่วงนี้ขอบคุณมากที่แปลภาษามือครับอาจารย์ชัยวันแสงสุนทร
เนี่ย
คุณผู้ชมครับภาษาอีสานถ้าใครว่าอุ้ยบักคุณหลุนเอ้ยเนี่ย
แล้วปักไปตัวเรายังขยับได้ไหม ตัวเรายังขยับได้แล้วเราก็สามารถสร้างรูปปั้นในเวลาเดียวกันได้ด้วยเนาะ
คนไม่เอาถ่าน ไม่เอาไหนบักคุณหลุนเอ้ยอะไรแบบเนี้ยนะฮะ
มันใช้ได้หลายกรณีเลยนะฮะ
ภาษา ชาวบ้านเขาเรียกว่าผักคุณลุน
มันมีไอพินนี้มันจะไปจุดตรงบริเวณที่เราปาไปเนี่ย
ไปฉลองปีใหม่
อาณาเขตจะเป็นประมาณนี้นะฮะเนาะ
เอาเก้าอี้ฟาดเอามีด
ส่วน Effect Skill เนี่ยก็จะเป็นตารางหมากรุกนั่นเองเนาะขาว
ฉลองปีใหม่
ขาวดำขาวดำพวกนี้เนาะ
ไม่รู้จะเรียกบักคุณลุนหรือบักอะไร
เป็นตารางหมากไปเรื่อยๆเนาะจะแสดงอาณาเขตเนาะจนถึงเกือบต้นไม้ต้นนั้นนะมันลากได้ประมาณตรงนี้ฮะเนาะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์
เขตก็ไม่ได้ไกลมากเนาะประมาณ เนี่ยประมาณ
นะฮะนายคนนี้นะฮะถูกนำตัวไปสอบสวนนะครับ
เดี๋ยว ประมาณของอันนั้นได้อะพรมแดงเนาะ
นะฮะนายบุญถมภาษีครับเขาเอามีดอิโต้เนี่ยนะฮะ
ระยะประมาณพรมแดงนะฮะ เนี่ยระยะจะประมาณพรมแดงเลยนะฮะเห็นไหม
ไปแทงฟันนายประมวลเวชไทยสงฆ์
เนาะประมาณพรมแดงนั่นเองเนาะระหว่างที่เราปาไปเนี่ยเราสามารถขยับตัวเองได้ด้วยเนาะแต่เราจะไม่สามารถพังแผ่นไม้
นะครับจนเสียชีวิตเลย นะฮะ ก่อเหตุแบบนี้สุดท้ายไม่ได้หนีไปไหนแล้วฮะรอมอบตัวกับตำรวจ
ข้ามหน้าต่างได้นะเดินอย่างเดียวเนาะแค่ทำได้แค่เดินเนาะ
นะฮะ อุตส่าห์ทีนี้ ขอเหตุการณ์สลับไปตรงนี้แล้วกันคุณผู้ชมคือไอ้น้องคนนี้ฮะไปขอเงินพี่เขยนะ
และ สุสานอัคระเนี่ยมันจะหายไปก็ต่อ หายไปอัตกลับมา
แต่พี่เขยโมโห
มันจะกลับมาหาเราอัตโนมัติเนี่ย
นะฮะก็เลยสุดท้ายทำร้ายน้องกลับไปครับแล้วก็เสียชีวิตนะฮะเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนที่ เรา
ทีนี้พี่เขยว่ายังไงนายบุญถมก็บอกว่าเขาเป็นพี่เขยของนายประมวล
ปาไปแล้วเราไม่ได้กดกลับแบบนี้มันจะอยู่ตรงนี้ประมาณ
เนี่ยนะนิสัยกินเหล้าประจำดื่มเหล้าเป็นประจำ
15 ประมาณ10 ถึง10 15 13 วิอะนะ
แต่ก็ไม่ถือสาอะไรนะฮะแม้ที่ผ่านมาเมาแล้วชอบจะขู่ว่าอยากจะฆ่าพี่เขยฆ่าพี่เขยก็ตามแต่เขาไม่เคยสนใจอะไรครับจนกระทั่งเมื่อวาน ประมวล มาขอเงินเมียเขาก่อนไปซื้อเหล้าฉลองปีใหม่แต่ยังไม่ทันได้เงินไปนะประมวลหันมา หาเขา นะเดินเข้ามาขอเงินทีนี้เขาก็ไม่ให้แล้วประมวลก็โมโหขู่จะฆ่าเอาเก้าอี้ฟาดเขาก็เลยเอาโมโหเก้าอี้ฟาดไปโมโหใช่ไหมเอามีดไปย่ามฟันกลับไปเป็นการป้องกันตัวนะฮะมีดเนี่ยไปโดน
ส่วน พอเกจเต็มแล้วเนี่ยมันจะได้เป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูกัน เนาะเนี่ย
คอ
มันจะเป็นรูปปั้น
นะฮะจนเสียชีวิตเลยนะสุดท้ายน้องเนี่ย
2 อันนะ 2ชนิดถ้าเกิดรูปปั้น2ชนิดนี้รวมกัน
นะหลังจากนั้นไม่หนีครับนะฮะก็บอกให้เมียโทรไปแจ้งตำรวจให้มารับตัวเขาไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
มันจะเกิดเป็น รูปปั้นชนชั้นสูง เมื่อมัน และเวลา การทำความเสียหายของมันก็จะเป็นแบบ
นะครับ ตำรวจก็เลยพาตัวนายบุญถมไปก้มกราบเท้าแม่ก่อนครับนะที่ทำไปเนี่ยคือก็เป็นแม่ยายเขาเนาะ
พุ่งไปยังทิศทางที่เซอร์อยู่นะเดี๋ยวเรา teleport ไปหาผู้รอดชีวิตนะ เนี่ย เราสร้างขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ทำให้ลูกชายเขาเสียชีวิตอะไรแบบนี้เรียกว่าเหลืออดจริงๆกับพฤติกรรมของ
เราปาปุ๊บปุ้งมันจะพุ่งไปยังทิศทางของผู้รอดชีวิตเนาะ
น้องคนนี้นะฮะสุดท้ายก็เจ็บของ
ที่ผู้รอดชีวิตอยู่แต่ว่าจะต้องมีผู้รอดชีวิตในระยะ
นะฮะเพราะว่าน้องคนนั้นก็เป็นคนไม่เอาถ่านทำร้ายทุกคนขอเงินซื้อเหล้าสุดท้ายบันดาลโทสะ
36 วิ 36 เมตรเท่านั้นนะฮะมันถึงจะพุ่งไปแล้วเวลามันก็จะทำความเสียหายแบบติดเสี้ยวนั่นเองนะฮะ
โมโหเอามีดฟันกลับไปน้องก็เสีย
เอาคุณผู้ชมดูอีกหนึ่งเหตุการณ์หน่อยค่ะ
แต่ต้องเป็นรูปปั้นแบบต่างชนิดนะฮะไม่ใช่รูปปั้นชนิดเดียวกันเนาะ
เคยเกิดความผิดพลาดจาก GPS บ้างไหม
ถ้าเป็นรูปปั้นชนิดเดียวกันมันจะไม่ส่งผลกระทบเนาะมันจะไม่เกิดเอฟเฟกต์ skill นี้เนาะต้องเป็นรูปปั้นต่างชนิดเท่านั้นเนาะ
บางทีดู GPS ต้องระมัดระวัง นะไม่ใช่จะดูแต่ GPS อย่างเดียวถ้าทางที่เราไปไม่ได้ก็อย่าไป เหตุการณ์นี้ระทึกเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาขับรถเขาจะไปที่อ่างเก็บน้ำจะไปเที่ยว ปรากฏว่าเส้นทางตรงนั้นเนี่ยมันถูกน้ำท่วมชาวบ้านก็ตะโกนอย่าไปอย่าไปน้ำมันสูงแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่เชื่อ
เนี่ยเนาะ เนี่ยเราปาไปแบบนี้ปาแบบนี้ตู้มมันก็จะปาไปนะแต่ว่าผู้รอดชีวิตยังสามารถหลบหลังสิ่งกีดขวางได้เนาะ
เชื่อ GPS ค่ะคุณผู้ชมเห็นภาพท้ายที่สุดเนี่ยตามเชื่อ GPS สภาพรถอยู่แบบไหนแต่ขอดูหน่อยค่ะนี่
และเมื่อมันพุ่งและจังหวะที่มันพุ่งไปเนี่ย แล้วโดนสิ่งกีดขวางแบบนี้มันจะทำให้ รูปปั้นเนี่ยหายอัตโนมัติเลยเนาะ แบบนี้ฮะเห็นไหม
มันมีเรือเพราะอะไร
ดูนะปึ้งหายนะครับแล้วก็รูปปั้นเนี่ยมันจะสลายตัวอัตโนมัติ ก็ ต่อเมื่อไม่มีผู้รอดชีวิตในระยะ36เมตรนะฮะ เอาไว้ใช้หาเซอร์ในระยะ36เมตรได้นะฮะ แล้วก็รูปปั้นของเราเนี่ยอันนี้เป็นทักษะที่เขาแก้มาเพิ่มนิดนึงนะก็คือเมื่อเราปารูปปั้นไปเนี่ย รูปปั้นจะไม่สามารถแสดงผลกับความผลกับเอฟเฟกต์ผลกระทบแบบ ติดกันแบบ ไม่หยุดเลยนะทำไม่ได้นะฮะเนาะคือแบบ จังหวะที่แผ่นไม้แบบนี้ฮะมันจะสร้างความเสียหาย2ทบแต่ก่อนเนาะแต่เดี๋ยวนี้มันจะแก้ให้สร้างไม่ได้แล้วนะฮะ เนี่ย แต่สมมติตรงนี้ไม่มีผู้รอดชีวิตอยู่นะฮะ ผมปารูปปั้นไปเนาะ มันจะสลายตัวอัตโนมัติเลยเนาะ แต่ถ้ามีผู้รอดชีวิตอยู่ในระยะ36เมตรของมันเนี่ย
เดี๋ยวนะพี่เบิร์ตคุณก๊อฟดูแล้วงงไหม
มันจะ
งงว่า
ว่าแบบ
ทำไมรถถึงไปอยู่ในน้ำได้แรง
พุ่งไปทางผู้รอดชีวิตที่อยู่ใกล้ที่สุดในระยะ36เมตรถ้าไม่มีมันจะหายไปนั่นเองเนาะ
สูงแต่ว่า
ก็อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ของเครื่องประดับนะฮะมาดูกัน จึ๊บปึ๊บเป็นคล้ายๆโซ่ตัวพอชนปุ๊บ ปุ๊บตอนระเบิดก็จะมีเอฟเฟกต์นิดนึงเนาะ
ก็ใช่ไง
แล้วก็นี้เป็นรูปปั้นชนชั้นสูงเนาะ
อาสากู้ภัยสมาคมพุทธอุปถัมภ์แห่งประเทศไทยหรือว่ากู้ภัยพนมเนี่ยนะคะเขาไลฟ์นาทีชีวิตเลยอันนี้ไปช่วยเหลือคนที่ขับรถตกน้ำอยู่ในอ่างเก็บน้ำคลองศรียัดที่อำเภอท่าตะเกียบที่ฉะเชิงเทราเห็นไหมคุณคือต้องเจ็ตสกีดูภาพมุมสูงกันหน่อยค่ะ
เดี๋ยว teleport ไปหาผู้รอดชีวิตดีกว่าเนาะ เนี่ยเนาะ
โอ้
พุ่งตู้มเนาะ
ลงหมดอ่ะ
ส่วนนี้เป็นตารางหมากรุกเนาะ
คือเธอเนี่ยลอยคอ
ก็จะเป็นคล้ายๆตารางหมากรุกนั่นเองเนาะ
อยู่กลางอ่างน้ำอยู่อ่างเก็บน้ำ
ปิวตุ่มก็สวยงามอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับ
ต่อรถกู้ชีพที่จอดอยู่ริมอ่าง
เพื่อน ก็วันนี้อาจจะอธิบายได้แบบเด๋อๆหน่อยเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าเพิ่งตื่นเนาะ ก็สำหรับวันนี้หากใครชอบการกระทำคลิปของผมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ ด้วยนะครับเนาะก็จะพยายามปรับปรุงเรื่องการพูดเนาะเพราะว่าก็หล่นเหมือนกันบางทีเนาะ
มาเที่ยวอ่างเก็บน้ำคลองศรียัด
จะปิดคลิปแล้วเนาะนานแล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็
ทีนี้ตัวเธอ
กูดไนท์และก็ฝากขอบคุณทุกคนที่คอยติดตาม ช่องของผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์จ้า
เนี่ยเธอใช้เส้นทางนี้อยู่